พามาทำความรู้จักกับสองหนุ่มไมโครเวฟที่กำลังตกสาวๆจากละครเกมรักทรยศ จี๋ สุทธิรักษ์ ทรัพย์วิจิตร และไบร์ท รพีพงศ์ ทับสุวรรณ แรงทุกตัวละครจริงๆ เพราะนอกจากนักแสดงแนวหน้าอย่าง แอน ทองประสม และแพทริเซีย กู๊ด จะฟาดหันกันอย่างดุเดือด ทำเอาคนดูสุดอินรุมด่า อนันดา เอเวอริงแฮม และพากันอบอุ่นหัวใจกับเหล่าหนุ่มๆที่คอยมาดามหัวใจของสองสาว จี๋ สุทธิรักษ์ ทรัพย์วิจิตร และไบร์ท รพีพงศ์ ทับสุวรรณ จี๋ สุทธิรักษ์ ทรัพย์วิจิตร รับบทเป็นตุล หนุ่มหล่อซุปตาผู้มีปัญหาทางใจจนต้องหยุดพักงานชั่วคราวจึงมาขอคำปรึกษาจากหมอเจน สุดท้ายเขาก็ตกหลุมรักหมอเจนทั้งคู่พัฒนาความสัมพันธ์จนเป็นเพื่อนที่ support จิตใจให้กันและกัน แม้ว่าเขาอยากข้ามเส้นนั้นไปเต็มทนแล้วก็ตาม ประวัติจี๋ สุทธิรักษ์ เกิดเมื่อวันที่ 28 มกราคม พ.ศ. 2536 จบการศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพและระดับปริญญาโทจากคณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก้าวสู่วงการบันเทิงครั้งแรกเมื่อปี 2559 ในซิทคอมเรื่องครอบครัวตัวสลับ และมีผลงานละครอาทิลิขิตรักข้ามดวงดาว Letter from the Sun ครั้งนั้นไม่เคยลืม Sweet Century เรื่องรักหลากรส รวมถึงผลงานภาพยนตร์ได้แก่ Classic Again จดหมายสายฝนร่มวิเศษ และสี่คิงอาชีวะยุค 90 ไบร์ท รพีพงศ์ ทับสุวรรณ รับบทเป็นนนท์เพื่อนสนิทตั้งแต่วัยเด็กของเคสแอบรักเคสมาตลอด แม้จะโตมาเป็นหนุ่มหล่อที่สาวสาวกรี๊ดแต่เคสก็คิดกับเขาแค่เพื่อนนนท์เป็นคนฉลาดทุกเรื่องยกเว้นเรื่องความรัก เขาคอยอยู่เคียงข้างและเป็นที่ปรึกษาของเคสเสมอ ประวัติไบร์ท รพีพงศ์เกิดเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม พ.ศ. 2539 จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะสหเวชศาสตร์สาขาการจัดการกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ก้าวสู่วงการบันเทิงครั้งแรกเมื่อปี 2561 ผ่านผลงานการแสดงละครเรื่องข้ามสีทันดร อีกทั้งยังได้เข้าร่วม SUPERNOVA โปรเจกต์พิเศษที่รวม 12 หนุ่มดาวรุ่งสุดฮอตจากช่อง 3 มาร่วมแสดงในคอนเสิร์ตเดียวกันและมีผลงานการแสดงอย่างต่อเนื่อง อาทิ เกมปรารถนา หอมกลิ่นความรัก